สวยปะคะ สวยมากเลยค่ะ หินนะคะหิน
Come here, drink.
Yeah, I have.
Yeah, all right.
Yeah, I go walk that way.
Hey, we'll go around the panorama.
ใกล้ๆน้ำทะเลค่ะ
Along, innit? You can see what we're on about. Yeah. There's more beach and more little bars and nice things you can walk along.
ทะเลสวยมากเลยค่ะ
We were so bloody near, weren't we? I mean, that was only how far from that bloody garden centre.
สวยนะคะบรรยากาศ สวยมากเลย น้ำทะเลสเปน
And look, the beach, the sea.
สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะหินแดง เหมือนกับทรายนะคะ แต่เป็นหินปนทรายค่ะ โอ้ยบ้านใครอยู่ตรงนั้นค่อยก็ไม่อยากอยู่ด้วยเนี่ย จะพาไปรีสอร์ทนะคะ จะพาไปนั่งดื่มค่ะ จะไปนั่งดื่มก่อนค่ะ ดูต้นกฐินนรงค์ต้นยูคาลิปตัสค่ะ ยูคาลิปตัสสเปน คิดถึงพัทยาเลยเนาะ
We can have a stick in this bar here, yeah.
Probably will.
เดี๋ยวลงพาไปดูทะเลนะคะ พาลงไปดูทะเลนะคะ เดินไปใกล้ๆทะเลค่ะ ทะเลน้ำสีสวย ทะเลสวยมากค่ะ ทะเลสเปน เดินกลับแล้วค่ะ สวยงามมากค่ะ บันไดลง มีบันไดขึ้น อันนี้คือน้ำนะคะ น้ำล้างเท้า คิดว่านะ เดี๋ยวลองดูสิ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาเจอถนน อยู่บ้านแต่หลังสวยๆเห็นไหมคะ บ้านเป็นหลังสวยๆอยู่ใกล้ๆภูเขาแล้วก็ทะเลนะคะ มีครบหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าเป็นทะเลข้างหลังเป็นภูเขา ค่ะ เดี๋ยวเดินไปดื่มกับ แม่ย่ากับปู่ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ รับชมยายเปิ้ลสเปน Channel นะคะ ขอบคุณฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ